สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส่องโพสต์เก่าแตงโมนิดาเคยพูดถึงเรื่องคนที่เห็นเงินผู้ชายดีกว่าเพื่อนชาวเน็ตมีการขุดโพสต์เก่าของแตงโมนิดาโดยเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกสิบเอ็ด แตงโมโพสต์ว่ามันจะมีคนบางประเภทที่เห็นเงินและผู้ชายดีกว่าเพื่อนและมันดันเป็นกฎเหล็กของเราด้วยไงไม่ชอบมีปัญหากับเพื่อนเพราะเหตุผลนี้ดันมีทุกข้อไบรอย่าเอาไปอ้างทำธุรกิจใดๆพอทั้งนี้ถึงแม้ เฟซบุ๊ก ดังกล่าวจะถูกลบภาพลบคลิปและปลิวไปแล้วก็ตามแต่ก็ยังมี เฟซบุ๊ก ที่ชื่อคล้ายเดิมเปิดขึ้นมาใหม่โดยก็ยังโพสต์รูปภาพในวันเกิดเหตุแบบรัวๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ